วันนี้ก็จะ มาบอกเล่านะคะ ว่าการเปิดบัญชี เปิดที่นี่ เปิดที่อเมริกาเนี่ย เปิดยังไง เปิดง่ายไหม อะไรอย่างนี้ใช้อะไรบ้างเนาะ ของเราเนี่ย เพิ่งมาเนาะได้ 3 เดือน แล้วก็ถือวีซ่าท่องเที่ยวมา เพราะฉะนั้น พวกบิลต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่มีส่งมาที่บ้านเนาะบิลค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟมันไม่ได้ส่งมาที่บ้าน เพราะฉะนั้นอะ เราก็จะไม่มีตรงนี้ไปเปิด แต่สำหรับใครอะที่มีบิลอย่างเงี้ยก็สามารถไปเปิดได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยไปเปิดเนี่ยต้องใช้เปิดร่วมกับสามีเนาะเพราะว่าเราไม่มีบิลพวกนี้ แต่เราก็สามารถใช้บัญชีใช้อะไรทุกอย่างได้ปกติ บัตร ATM เป็นของเรา รหัส ATM เป็นของเราก็คือเขาแยกกันให้ได้ เนาะก็คือไม่ต้องถือร่วมกัน ก็คือ สามีจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ เราทำคนเดียวก็ได้อย่างนี้ สามีก็เลยบอกให้ทำคนเดียว เพราะว่า ให้เป็นบัญชีของเราเนาะ ทีนี้ อยู่ที่นี่นะคะ การที่จะไปที่ไหนทำอะไรตัดผมอะไรก็ตามทำเล็บอะไรก็ตาม ต้องนัดก่อน นะคะ จะไปเลยไม่ได้นะคะ บางทีเขาไม่ได้ว่างรอเรา เพราะเขาก็มีคิวของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ต้องนัดเจอ ของเราเนี่ยคุณปู่อะ บังเอิญว่าฝากเงินไว้ที่ธนาคาร Wells Fargo อยู่แล้ว แล้วก็ มีคนรู้จัก เลยมีคนรู้จักในนั้น แกก็เลยโทรนัดให้ เราก็ไป เอกสารของเรานะคะ ก็มีแค่พาสปอร์ต แล้วก็เราใช้บัตร ATM เนาะที่ เซ็นชื่อเราลงไป เพราะว่าเขาจะต้องใช้เอกสารสองอย่าง ที่มีลายเซ็นเราเนาะ พาสปอร์ตมีอยู่แล้ว บัตรประชาชนเราไม่มี ใบขับขี่เราไม่มีลายเซ็นอยู่แล้วใช่ปะของไทยเราอะ เออ เพราะฉะนั้นอะ ปกติเราไม่เซ็นหน้าบัตร ATM แล้วเนาะ เราก็เลยต้องเซ็นเพราะมันต้องใช้ ของเราก็มีสองอย่าง แต่ใครมีตัวเลือกอื่นก็ของเราก็คือเอกสารสำคัญนะคะ ที่เราใช้ไปเนาะ ก็คือมีATM บัตร ATM ของเรา แล้วก็ พาสปอร์ตของเราสองอย่าง ของสามีเราก็ใช้แค่ของแก ถือใบขับขี่ไปเนาะก็ใช้ใบขับขี่ในการเปิด อะไรอย่างนี้ ค่าเปิดอยู่ที่ 25 เหรียญเนาะ ก็ไม่เยอะ หรือคุณจะฝากมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ คือที่เราต้องมาเปิด บังเอิญว่า เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ทีนี้ จำรหัส Apple ไม่ได้เลย แล้วก็โดนล็อก เขาเรียกอะไร โดนล็อกจาก ของ Yahoo อีก ต้องโทรไปปลดล็อก พอโทรไป จำ <laughs> เป็นเบอร์ที่ใช้แบบตั้งนานเมื่อ2 ปีที่แล้วอะจำเบอร์นั้นไม่ได้อีกเพื่อว่า ให้เขาตรวจสอบให้อะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยโค้ดอะไรจำไม่ได้สักอย่างก็เลยช่างมัน อะไรเงี้ย พอเอาข้อมูลทุกอย่างจากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องเนี้ย มันต้องใช้เมลเดิมเนาะ Apple ตัวเดิม ในการ โหลดอย่างเงี้ย พอ มันจำไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยช่างมัน ยังไงเราก็อยู่นี่อยู่แล้ว ก็เปิดที่นี่แหละไม่เป็นไร เพราะส่วนมากก็ กลายเป็นใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ได้กลับไปอยู่ที่นู่นแล้วที่ไทยแล้วเพราะฉะนั้นก็เปิดที่นี่แหละเพราะเราต้องใช้จ่ายใช้ชีวิตที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ไปต้องเสียค่าโอนเพราะว่า สามีโอนทีอย่างเงี้ย ก็หลายบาทเงี้ย ก็เลย แบบนี้ดีกว่ามันก็ไม่เยอะหรอก 200-300 อะไรเงี้ยค่าโอนแล้วเราไปกดตังทีเนาะประมาณ4 เหรียญโดนชาร์จเนี่ย4 เหรียญ ประมาณ100 กว่าบาท140 150 บาทอยู่ประมาณ120 130ราวๆนี่แหละไม่เกิน150 บาท ก็คือ ก็ดีเหมือนกันก็เปิดที่นี่ดีกว่า ก็คืออย่างที่บอกว่าเอกสารก็คือใช้แค่นี้สำหรับใครที่แบบมาอยู่นี่แล้วก็มีบิลมีอะไรของตัวเองก็เอาไปเปิดได้เลยโดยชื่อตัวเองคนเดียวเลยก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องมีสามีไปเหมือนเรา แต่อย่างที่บอกว่าของเราก็คือแยก กันอยู่แล้ว เปิดบัญชีร่วมกันก็คือ สามีจะ ทำบัตร ATM ก็ได้ไม่ทำก็ได้ หรือจะทำให้เราคนเดียวก็ได้ก็คือแล้วแต่เนาะ ฝากก็แค่25 เหรียญ ค่าเปิดบัญชีตอนเปิดใหม่เนาะ แล้วก็มันก็ง่ายด้วยอะไรเงี้ยสำหรับการใช้จ่ายอะไรของเราอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยไม่ต้อง ไปเสียค่าโดนชาร์จตลอดเวลาที่ใช้อะไรเงี้ย จะส่งบ้านส่งเงินกลับเมืองไทยอย่างเงี้ยก็ส่งผ่านแอป ง่ายๆก็คือไม่ยุ่งยากทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะมันง่าย แล้วก็ คือถ้าเผื่อใครมาถือวีซ่าเหมือนเราแล้วอยากทำเงี้ยแล้วถ้าไม่มีบิลเนาะไม่มีบิลมาส่งที่บ้านก็ใช้ชื่อสามีในการ เปิดร่วมกันได้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือบัตร ATM เนาะก็คือไม่ได้เสียเงิน ก็คือเงินเราก็จะเท่าเดิมไม่เหมือนบ้านเราก็คือชาร์จ เราว่ามันเปิดง่ายนะ ไม่ยากด้วย ก็คือแบบบ้านเราชาร์จค่า ATM เท่านั้นเท่านี้ใช่ไหม200 300เราฝาก500เหลืออยู่200อะไรเงี้ยประมาณนี้แต่ที่นี่ก็คือฝากเท่าไหร่ก็เหลือเท่าเดิม และบัตร ATM ที่เนี่ยจะไม่ได้เลยนะเขาจะส่งมาที่บ้านเนาะ ก็คือรวมๆแล้วก็คือง่ายมาก เนาะก็คือง่ายๆเปิดใครที่มาอยู่นี่แล้วอยากเปิดเนาะก็คือมี ใครมีบินก็ไปเปิดเลย ใครไม่มีเหมือนเราก็สามีร่วมด้วยอะไรเงี้ย เอกสารก็สองอย่าง อย่างที่บอก ที่เป็นรายชื่อลายเซ็นเราสองอย่าง ที่เหลือก็สามีก็ใช้ของสามีเราก็ใช้ใบขับขี่เนาะ ก็คือง่ายๆ ก็คือแค่นี้เลย ไม่ยุ่งยาก ง่ายด้วย แล้วก็ได้ ก็คือถึง ATM มันจะไม่ได้ใช้เลยเนาะ อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่ง หรือจะเราก็ไม่รู้ว่ากี่วันมันจะส่งมา แต่เราก็สามารถเข้าแอปเข้าอะไรได้ก่อนปกติเนาะ ก็คือรวมๆแล้วก็คือง่าย ใครที่จะเปิดมาอยู่ที่นี่ หรือจะเปิดบัญชีก็มีขั้นตอนแค่นี้เนาะ